สวัสดีค่ะนักศึกษากศนเขตจตุจักรที่รัก วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะคะที่เรามาเจอเจอกันทางออนไลน์ และที่สำคัญโครงการวันนี้ก็อยากเห็นผลงานเชิงประจักษ์ของนักศึกษาที่จะทำได้ในเรื่องการประชาสัมพันธ์ โดยเฉพาะในเรื่องการจัดทำคลิปเสนองาน นะคะด้วยเหตุนี้ก็เลยได้จัดโครงการพัฒนาผู้เรียนด้านการใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อการประชาสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ซึ่ง ครั้งนี้ไม่ได้เปิดโอกาสให้นักศึกษาทุกคนเข้ามาร่วมนะคะซึ่งจากการที่ประชุมเราเราก็ให้นักศึกให้คุณครูผู้สอนเนี่ยคัดว่ากลุ่มหนึ่งประมาณเท่าไหร่ก็ประมาณ สามถึงห้า คนแค่นั้นเองนะคะให้เป็นตัวหลักในการที่จะทำ คลิป ประชาสัมพันธ์เพื่อการขยายผล นอกเสียจากว่ากลุ่มของอาจารย์ เดชากับอาจารย์บัณฑิตนะคะซึ่งท่านจะมาเป็นวิทยากรในวันนี้นะคะทั้งสองท่านนะคะโดยอาจารย์เดชาพุ่มสวัย จะให้มาความรู้ในเรื่องของความสำคัญของสื่อเทคโนโลยี แล้วก็ประเภทของสื่อที่ใช้ในการประชาสัมพันธ์นะคะ อาจารย์บัณฑิต Lieangnirut ก็จะมาพูดถึงขั้นตอนการสมัครและการใช้สื่อต่างๆทางออนไลน์ รวมถึงการสร้างสื่อประชาสัมพันธ์ด้วยโทรศัพท์ นะคะ เอกสารจะมีเอกสารประกอบการอบรมในเรื่องของเล่มนี้นะคะคู่มือการจัดทางออนไลน์อาจารย์ทั้งสองท่านก็จะถอดความรู้ตรงนี้ค่ะมาสรุปให้นักศึกษาฟังตามตามที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นทั้งสองท่านก็จะมีการถามตอบ นะคะอาจารย์เดชาก็จะตั้งคำถามเป็นตัวแทนนักศึกษาอาจารย์บัณฑิตก็จะตอบนะคะปัญหาที่พบเจอบ่อยๆเพราะว่าอาจารย์เคยไปถ่ายทอดความรู้ในเรื่องตรงนี้ทั้งทางด้านออนไซต์และทางด้านออนไลน์นะคะ ดังนั้นก็เมื่อถามตอบเสร็จแล้วตรงนี้นักศึกษาทำไม่ได้ก็สามารถที่จะสื่อสารภายหลังกับอาจารย์ได้ในการที่จะทำคลิปนะคะเสร็จสิ้นภารกิจเสร็จทั้งสองท่าน ท่านก็จะมอบหมายภารกิจให้นักศึกษาแต่ละกลุ่มที่เป็นตัวแทนที่เข้ามาที่อาจารย์คัดเลือกมาเนี่ยมาจัดทำคลิป เพื่อนำเสนอโครงงานเพราะว่าผอ.จะประกวดโครงงานทางออนไลน์นั่นเองนะคะ ก็ นู่นนะฮะพอหลังจากประชิมเนี่ยก็จะจะจะสรุปว่าใครทำคลิปสวยใครนำเสนอโครงงานดีนะคะซึ่งคลิปพวกนี้ก็จะมาเปิดโดยที่กรรมการก็คือคุณครูทุกท่านรวมถึงผอ.ด้วยในประมาณ ปลายเดือน กุมภาพันธ์นะคะแล้วก็จะแจ้งให้อีกครั้งหนึ่งวันนี้ว่าด้วยของโครงการก็อยากให้นักศึกษาตั้งใจนะคะตั้งใจฟังตั้งใจลองฝึกแล้วก็ รับ ที่จะ งานรับผิดชอบที่ได้รับมอบหมายเป็นตัวแทนกลุ่มที่ดีขอให้นักศึกษาโชคดีนะคะแล้วก็ขอมอบเวทีนี้ให้กับวิทยากรทั้งสองท่านค่ะขอให้นักศึกษาโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนักศึกษากศนเขตจตุจักรทุกคนนะครับ ผมอาจารย์เดชาพุ่มสวัยครูกศนตำบลนะครับวันนี้เราจะมาพบกับโครงการพัฒนาผู้เรียนด้านการใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อประชาสัมพันธ์นะครับ ก่อนอื่นเรามาทราบถึงความสำคัญของสื่อเทคโนโลยีกันก่อนนะครับ ในปัจจุบันเทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทในการดำรงชีวิตประจำวันของมนุษย์ โดยเฉพาะคอมพิวเตอร์ ได้มีการนำคอมพิวเตอร์เข้ามาใช้ในการทำงานทุกสาขาอาชีพ เพื่อช่วยในการทำงานให้สะดวกหรือเป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกและประหยัดเวลาเป็นอย่างมากฉะนั้น คนทุกเพศทุกวัยจึงต้องเรียนรู้การทำงานของคอมพิวเตอร์ และใช้งานได้อย่างถูกต้อง ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยได้มีนโยบายสำคัญโดยให้จัดกิจกรรม เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถ และทักษะการเรียนรู้ในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารให้กับกลุ่มเป้าหมายผู้เรียนกศน ได้อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยเขตจตุจักร ได้เล็งเห็นความสำคัญดังกล่าวจึงได้จัดโครงการพัฒนา ผู้เรียนด้านการใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับผู้เรียนขึ้น โดยจัดอบรมใช้คอมพิวเตอร์ และการพัฒนาการเรียนรู้ ของผู้เรียนในด้าน เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารให้กับนักศึกษากศน ก่อนจบหลักสูตรการศึกษานอกโรงเรียน เพื่อจะได้นำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมต่อไป ต่อไปนะครับเราจะมาดูความสำคัญของสื่อที่ใช้ในการประชาสัมพันธ์นะครับ สื่อที่ใช้ในการประชาสัมพันธ์มีความสำคัญคือ หนึ่ง เพื่อการถ่ายทอดหรือบอกข่าวสารให้แก่ประชาชนได้รับทราบ สอง เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง หลังจากนักศึกษาได้ทราบถึงความสำคัญของเทคโนโลยีและสื่อนะครับ ลำดับต่อไปนะครับนักศึกษาทุกคนจะได้พบกับอาจารย์บัณฑิตเลียนิรัตน์ครับผม
เอาละครับก็สวัสดีนะครับนักศึกษากศนเขตจตุจักรทุกคนนะครับวันนี้นะครับอาจารย์ก็จะมาสอนขั้นตอนในการที่จะสมัคร Gmail นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามี Gmail แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันต่างๆของ Google ได้อย่างสะดวกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ Google Meet นะครับหรือว่าจะเป็น Google Classroom ที่นักศึกษาต้องใช้ในการเรียนการสอนช่วงออนไลน์ในครั้งนี้นะครับนะถ้ายังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าวิธีการสมัครเป็นอย่างไรนะครับไม่ยากครับไปเลยครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับว่าขั้นตอนการสมัคร Gmail นะครับเป็นอย่างไรนะครับอ่าเราก่อนอื่นนะครับ เราเข้าไปที่มือถือของเรานะครับ แล้วก็ไปดูที่ Chrome นะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ คิดว่าในมือถือทุกคนเนี่ยก็คงจะมีแอปตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Chrome นะครับ เป็นรูปอย่างนี้นะครับ เรากดเข้าไปที่ Chrome นะครับ จากนั้นในช่องค้นหาเนี่ยนะครับ ให้เราพิมพ์ไปเลยนะครับคำว่าสมัคร Gmail นะครับเนาะแล้วมันก็จะขึ้นมานะครับ เราก็ดูนะครับว่าเราจะเลือกไหน เราก็เอานี้แล้วกันสร้างบัญชี Gmail นะครับอ่าแล้วก็กดเข้าไปนะครับ สร้างบัญชี Gmail นี่แหละนะครับ มันก็จะมีตัวนี้ให้เราเลือกขึ้นมานะครับ เราก็ดูเลื่อนๆไปก็เอาตรงนี้เลยครับคำว่าสร้างบัญชีเลยก็ได้อ่านะครับ สร้างบัญชีคราวนี้นะครับ เราก็จะใส่ชื่อนามสกุลชื่อผู้ใช้อะไรเงี้ย อาจารย์แนะนำขอให้เป็นภาษาอังกฤษดีกว่านะครับ ซึ่งมันจะง่ายหน่อยนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับนะอย่างอาจารย์ก็ลองใช้ชื่อนี้ดูนะเดช D E C H นาเดชนะนามสกุลอะไร Lieangnirut นะครับ L I E A อ่านะครับ Lieangnirut นะครับ คราวนี้ พอเราตั้งชื่อกับนามสกุลแล้วเนี่ย ข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีคำว่าใช้ได้อยู่ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะต้องมาตั้งอะไรมากมายให้มันเวียนหัวนะครับ เราก็กดคำว่าเนี่ยเลือกตัวเลยว่าเราชอบอันไหนนะครับนะมันจะมี อาจารย์ก็เอานามสกุลกับชื่อของอาจารย์แล้วกันก็ Lieangnirut ณเดชน์แล้วกันตัวนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ เห็นไหมคราวนี้มันจะมันใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวอื่นเนี่ย ถ้าเกิดมันใช้ไม่ได้มันจะขึ้นตัวแดงมา ไม่จำเป็นต้องตามที่อาจารย์เลือกก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ ส่วนรหัสผ่านนะครับ ให้เราใส่ให้เหมือนกันทั้งสองช่องเลยนะครับคำว่ารหัสผ่านกับยืนยันนะครับ อย่างน้อยเนี่ยแปดตัวขึ้นไป โดยที่จะต้องมีตัวอักษรแล้วก็ตัวเลขนะครับแปดตัวขึ้นไปนะครับ อาจารย์แนะนำหน่อยว่าให้เรากดแสดงรหัสผ่านเอาไว้เผื่อว่าเรานะครับ เผื่อพิมพ์ผิดนั่นแหละจะได้รู้นะครับ อ่านะครับอาจารย์ก็ใส่รหัสผ่านนะครับ อ่าอันนี้ก็ของอาจารย์เองนะครับห้ามมาลอกนะครับอ่านี่ครับแสดงรหัสผ่านแล้วกดถัดไปสิอ่าถ้าไม่มีตัวแดงอะไรนี่ก็แสดงว่าใช้ได้นะครับจากนั้นเราก็จะใส่หมายเลขโทรศัพท์ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ อย่างของอาจารย์ก็ไม่ต้องใส่แล้วกันเดี๋ยวมีสาวๆโทรมาหาเยอะนะครับ ก็ไม่ใส่กันเอาไว้กันเอาไว้ อันนี้ปีพศปีเนี่ยปีเกิดเนี่ยคือให้ใช้เป็นคริสตศักราชนะครับ ของทางฝั่งทางอังกฤษเขานะ่ะนะครับนะคริสตศักราชแทนนะครับ ใช้เป็นพุทธศักราชไม่ได้นะครับนะใช้เป็นคริสต์ศักราชนะครับ แล้วก็กำหนดเพศของเรานะครับอาจารย์เพศชายนะครับ แล้วก็กดถัดไป นี่นะครับเห็นไหมเสร็จแล้วดูซิ อ่าแล้วก็กดฉันยอมรับนะครับ อ่ามันกำลังจะเข้ามานะครับ อ่าอันนี้ก็คือเราสมัครเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมยินดีต้อนรับคุณณเดช Lieangnirut นะครับไม่ได้คุกิมิยะนะ นะครับคนละคนกันแต่ว่าหน้าตาจะคล้ายกันนิดนึงนะครับเห็นไหมครับว่าไม่ยากเลยนะครับในการที่สมัครบัญชี Gmail นะครับทุกคนก็คงทำได้ง่ายๆหรืออาจจะมีแบบอื่นที่ง่ายกว่านี้นะครับก็ศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะครับนะในส่วนของขั้นตอนสมัครนี่อาจารย์ก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวเราไปเจอขั้นตอนการที่จะตัดต่อคลิปวิดีโอกันนะครับรับรองสนุกแน่ๆเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าขั้นตอนการสมัคร Gmail เนี่ยมันไม่ได้ยากเลยนะครับวันนี้นะครับเราเข้าสู่ยุคดิจิตอลแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราต้อง ไปฝึกเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันนะครับ KineMaster ที่ใช้ในการตัดต่อคลิปโครงงานของเรานะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ เอาละครับก็สำหรับนักศึกษานะครับที่ยังไม่รู้ว่าจะต้องใช้ แอปอะไรในการที่จะตัดต่อนะครับคือตอนนี้เราสามารถใช้ได้หลายแอปนะครับที่นักศึกษาถนัดนะครับอาจจะใช้ในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับหรือใช้ในมือถือก็ได้นะครับวันนี้นะครับอาจารย์จะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่ใช้ในการตัดต่อนะครับในมือถือของเรานั่นเองนะครับง่ายๆนะครับก็คือแอป KineMaster นะครับหรือว่า KineMaster นะครับแล้วแต่พวกเราจะเรียกนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็เข้าไปที่ Play Store นะครับสำหรับนักศึกษาคนไหนที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับนะครับนี่ครับไปตัวนี้ครับนี่ที่อาจารย์วงไว้เห็นไหมครับ Play Store นะครับนะเราก็เข้าไปที่ Play Store ตัวนี้นะครับ อ่าเรากดเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวเลื่อน เราก็ค้นหานะครับ ค้นหานะครับ ใน คำว่าค้นหานี่แหละเห็นไหมแล้วก็พิมพ์คำว่า KineMaster นะครับ K I N E M A S T E R นะครับ KineMaster นะครับซึ่งรูปร่างนะครับแอปมันก็จะเป็นเนี่ยตัว K ขึ้นมาตัวแรกนะครับเดี๋ยวอาจารย์วงให้ นะครับ นี่อ่าอันนี้นะครับวงตรงนี้นะครับอ่าตัวนี้นะครับ KineMaster ตัวนี้ให้เรากดติดตั้งมันลงไปนะครับในกรณีนี้ที่อาจารย์ติดตั้งแล้วนะครับ อาจารย์ติดตั้งแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำงานของมันแล้วก็ใช้ในการตัดต่อเลยนะครับใครที่ติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับ อ่า นักศึกษาคนไหนที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับมันก็จะขึ้นมาที่หน้าจอมือถือของเรานะครับเห็นไหมครับตรงคำว่า KineMaster นะครับเนาะ KineMaster ตัวนี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์วงให้ดูอีกทีหนึ่งนี่นี่ตัวนี้ครับ KineMaster ตัวนี้ให้นักศึกษากดเข้าไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเรียนรู้กัน เมื่อนักศึกษากดเข้ามาแล้วนะครับอ่ามันจะขึ้นตัวอย่างนี้นะครับ เห็นนะครับนะขึ้นตัวเทียเนี่ยนะครับ ระหว่างที่รอก็มีโฆษณาเราก็กดไปที่มุมบนด้านขวานะครับคำว่าไปที่แอป KineMaster ไปเลยนะครับ มันก็กำลังเข้าสู่ตัวแอปของเรา จากนั้นนะครับ ก่อนที่จะเข้านะครับ มันก็จะมีข้างล่างนี่ก็คืออาจารย์เคยใช้งานอยู่แล้วนะครับ ไฟล์วิดีโอที่เคยตัดต่อไว้แล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาสร้างใหม่กันนะครับ เราก็กดไปที่สร้างใหม่เลยนะครับ อ่านะครับ อันนี้หน้าจออาจารย์บังนิดนึงนะครับ ก็ส่วนมากนะครับที่ใช้ในการตัดต่อวิดีโอ หรือว่าลง YouTube หรืออะไรเนี่ยก็จะคืออยู่ที่ สิบหกต่อเก้า นะครับ เราก็กดไปที่ สิบหกต่อเก้า นะครับ แล้วก็กดอ่าต่อต่อไปนะครับบนบนด้านขวานะครับ เมื่อกดมาแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่ตัวแอปนะครับ ตรงนี้เขาจะให้เราเลือกคลิปวิดีโอก่อนเลยนะครับ หรือเลือกไฟล์รูปภาพว่าอยู่ตรงไหน แต่เดี๋ยวเราค่อยมาเลือกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราปิดออกไปก่อนนะครับ อันนี้คือหน้าจอหน้าจอการทำงานของแอป KineMaster นะครับ ยังไม่มีอะไรนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะนำคลิปวิดีโอนะครับ หรือรูปภาพเนี่ยนะครับ มาตัดต่อมาทำเป็นผลงานของเรานะครับ ให้เราไปที่ Media นะครับ Media อยู่มุมบนด้านขวานะครับไปที่ Media นะครับ จากนั้นเจอที่ Media แล้วนะครับ เราก็ไปดูว่าไฟล์คลิปที่เราต้องการจะตัดจะตัดต่อเนี่ยนะครับ เราเก็บไว้ที่ไหนนะครับ ของอาจารย์เก็บไว้น่าจะเป็นของอาจารย์ Camera นะครับอาจารย์กดตรง Camera ไปคราวนี้เราก็จะเห็นคลิปนะครับ ที่เราได้ถ่ายทำเอาไว้นะครับ อย่างกรณีเนี่ยอาจารย์ก็ใช้ของอาจารย์กี้แล้วกันนะครับอาจารย์ก็กดไปที่ของอาจารย์กี้นะครับเอาคลิปแรกก่อนเอาคลิปเดียวก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็กดปิดไปนะครับ กดกากบาทปิดไป คราวนี้เนี่ยมันก็จะมาเห็นอาจารย์กี้แล้วใช่ไหมครับ จะมีข้างบนแล้วก็ข้างล่าง ข้างบนเนี่ยคือหน้าจอการแสดงผลนะครับ ส่วนข้างล่างคือคลิปวิดีโอของเรานะครับ ความยาวคลิปนี้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด วินะครับ เราก็เลื่อนดูเห็นไหมเราถ้าเราเลื่อนข้างล่าง อาจารย์กี้ข้างบนก็จะขยับไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองเล่นดูนะครับ
สี่สามสองหนึ่ง action
อ่า ตรงนี้เราจะได้ยินเสียง สี่ สาม สอง หนึ่ง action ซึ่งพอเวลาเราใช้ในการตัดต่อจริงๆอ่ะเราจะไม่เอาส่วนตรงนี้เข้าไปใช่ไหมครับ ฉะนั้นเราต้องการที่จะตัดส่วนตรงนี้ทิ้งนะครับทำยังไง อ่า เรามาดูกันเดี๋ยวเราเริ่มนะครับ กด play คือถ้าเกิดว่าเราจะให้คลิปมันหยุดตรงไหนครับ ให้เรา อ่า ตรงจุดสีแดงให้หยุดอยู่ตรงนั้นนะครับ นะอ่าลองดูนะครับ ลองสีแดงมันเลื่อนไปด้วยนะครับ
สี่สามสองหนึ่ง action
อ่า เราจะหยุดตรงนี้ พออาจารย์ action เสร็จแล้วนะครับ เห็นจุดสีแดงไหมครับ อ่า ขีดสีแดงตรงนี้เนี่ยนะครับ มันอยู่ตรงนี้พอดี ให้เรากดไปที่คลิปวิดีโอด้านล่างนะครับ กดให้เป็นสีเหลืองขึ้นมาอย่างนี้ ฟังก์ชันทางด้านขวามือนะครับ มุมบนขวามือก็จะปรากฏขึ้นมา มีกรรไกร มีอะไรนะที่เป็นลูกศรนะครับ แล้วก็มีเครื่องหมายลำโพง นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะตัด ให้เราไปที่เครื่องหมายกรรไกรนะครับ เรากดไปที่เครื่องหมายกรรไกรปุ๊บ มันก็จะมีให้เลือกอีกว่าตัดไปทางซ้ายของหัวอ่าน หรือว่าตัดไปทางขวาของหัวอ่าน ทางซ้ายของหัวอ่านนี่ก็คือที่เราเล่นผ่านมาแล้วนะครับ วิดีโอที่เราเราเล่นผ่านมาแล้วนะครับ เราก็ตัดไปทางซ้ายของหัวอ่าน ก็คือทางด้านนี้ที่เราเล่นผ่านมาแล้วเนาะนะครับ เราก็กดตัดไปเลยครับปุ๊บ คลิปมันจะสั้นลงเห็นไหมครับ ส่วนที่เราไม่ต้องการเออส่วนที่เราไม่ต้องการเนี่ยมันก็จะถูกตัดไปแล้วนะครับ แล้วก็กด เครื่องหมายถูกไปนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเพย์ดู เห็นไหมครับว่าเสียงอาจารย์หายไปแล้วนะครับก็จะเป็นอาจารย์กี้ยืนเต้นอยู่อย่างเดียว นะครับ อันนี้คือกรณีที่ใช้ในการตัดนะครับ ตัดใน ในส่วนที่เราไม่ต้องการออกนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าอาจารย์ครับผมตัดผิดทำอย่างไรนะครับ นี่นะครับ ทางด้านซ้ายมือของเรามุมบนก็มีเครื่องหมายย้อนกลับ นะครับ อ่า อันนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมแล้ว นะครับ อันนี้คือการตัดนะครับ อะไรที่เราไม่ต้องการตรงนี้เนี่ย เราก็สามารถตัดออกไปได้นะครับ อ่า แล้วถ้าเกิดว่าเราจะต่อ เห็นไหม ต่อคลิปนะครับทำอย่างไรนะครับ ถ้าเราจะต่อตรงไหนก็ตามเนี่ยนะครับ อาจารย์แนะนำว่าให้เลื่อนนะครับ ให้เลื่อนให้ตรงขีดแดงให้ไปอยู่ตรงนั้น สมมุติเราจะเอาคลิปอีกคลิปหนึ่งมาต่อนะครับ ก็เลื่อนไปให้สุดคลิปนี้ก่อน นะครับ แล้วก็ให้ไม้แดงอยู่ตรงท้ายคลิปของเรานะครับ เราก็กดไปที่มันมีให้เลือกสองอย่าง แต่ในที่นี้อาจารย์ถ้าเกิดว่ามันต่อคลิปกันเลยไม่ได้แทรกภาพอะไรเงี้ยก็ใช้คำว่า media ดีกว่านะครับ ใช้ media นะครับ เราก็ไปเลือกอาจารย์อยู่ที่ Camera เนาะ แล้วก็ไปเลือกคลิปที่สองมานะครับ แล้วก็กดปิด อ่า เห็นไหมครับว่า มันจะมีคลิปที่สองโผล่มานะครับ อ่า ลองเล่นดูนะครับ ไม่ต้องเล่นหมดเนาะ คลิปแรกปั๊บปุ๊บ อ่า อันนี้คลิปที่สองนะครับ อันนี้ก็คือการต่อนะครับ การต่อคลิป ต่อไปถ้าเกิดว่าเรานะครับ อยากจะได้ตัวอักษร นะครับ อยากที่ได้ตัวอักษรมาเราทำยังไงนะครับ อยากจะแบบ พิมพ์เข้าไปในในคลิปวิดีโอของเรานะครับ เราก็ไปที่ layer แล้วก็ไปเลือกที่ตัวอักษรเลยครับ อ่า อ่า เห็นไหมครับว่าเราได้ตัวอักษรมาแล้วนะครับ ได้ตัวอักษรมาแล้วแต่ อาจารย์ครับ ตัวอักษรสีมันจืดๆขาวๆยังไงไม่รู้มันมันไม่สวยนะครับ เราก็มีวิธีการใส่สีตัวอักษรนะครับ ก็กดไปที่ตัว T ด้านล่างนะครับ ด้านล่างอาจารย์กี้เห็นไหมครับ ตัว T ด้านล่างปุ๊บกดไปปั๊บ อ่า มันก็จะมีฟังก์ชันขึ้นมาทางด้านขวามือนะครับ เราก็เลือกสีได้เลยนะครับ จะมีรูป A เล็ก A ใหญ่ แล้วก็รูปกรรไกรนะครับ แล้วก็รูป อ่า แล้วก็เป็นรูปสีสีขาวอยู่ นะครับ เรากด สมมติเราจะเอาอะไรล่ะ สีน้ำเงิน เรากดสีน้ำเงินไปนะครับ แล้วกดถูก นะครับ เห็นไหมตัวหนังสือเราก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วถ้าเกิดใครอยากจะให้คลิปตัวอักษรเราเนี่ยมันมันขยับมันมีเคลื่อนไหวได้เนี่ยนะครับเราก็ไปที่ กดให้เป็นสีเหลืองเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไปที่การเคลื่อนไหวนะครับมันก็มีการเคลื่อนไหวตอนเข้าการเคลื่อนไหวทั้งหมดเคลื่อนไหวตอนออกนะครับเอาเคลื่อนไหวตอนเข้าอย่างเดียวก็พอมั้งนะครับเราก็เลือกไปเลยนะครับนี่ อันนี้แบบจางหายแบบ pop pop up ขึ้นมานะเราแบบป๊อปแล้วกันนะครับใครอยากได้ไงก็ไปเลือกเอานะแล้วเราลองกดเล่นดูนะครับ
สี่สามสองหนึ่ง
อ่า
action
เนี่ยนะครับ วิธีการจะขยับข้างล่างแล้วแค่กดค้างทิ้งเอาไว้นะครับ เนาะมันก็จะขยับตามนิ้วเรา อ่านี่ครับก็จะเป็น เห็นไหมมีทั้งตัวอักษรมีการต่อคลิปต่ออะไรนะครับ
ยิ้ม
อันนี้เป็นแค่ขั้นตอนเบื้องต้นเฉยๆมันจะมีอะไรที่ ลึกๆอีกเยอะเลยนะครับคราวนี้เมื่อเราเกิดเราเราตัดต่อคลิปเสร็จแล้วใส่เพลงใส่ตัวอักษรใส่รูปภาพใส่อะไรเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยนะครับเวลาเราจะ นำออกมาเป็นไฟล์วิดีโอนะครับหรือเขาเรียกว่าการ render นะครับก็นักศึกษากดไปที่ลูกศรขึ้นอยู่ที่มุมบนด้านขวานะครับกดปุ๊บ อ่ามันก็จะมีให้เราเลือกที่หน้าจอจะบังนะครับ ก็ นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับไฟล์วิดีโอที่เราบันทึกเสร็จแล้วนะครับลองกดเล่นดูนะครับ
ยิ้ม
เป็นยังไงครับการตัดต่อคลิปวิดีโอไม่ยากเลยใช่ไหมครับใครสงสัยอะไรนะครับนักศึกษาสามารถสอบถามอาจารย์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์ทาง Facebook กศนเขตจตุจักรนะครับหรือว่า ไลน์ นะครับก็ฝากถามอาจารย์ที่ปรึกษามาอ๋อเดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับก็จะเป็น คิว แอนด์ เอ นะครับก็จะมีคำถามนะครับจากนักศึกษาที่ถามเข้ามานะครับฝากท่านอาจารย์เดชามานะครับเดี๋ยวเราไปถามตอบในช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันช่วงหน้าครับ นะครับก็สวัสดีครับอาจารย์เดชาครับ
สวัสดีครับผม
ได้ข่าวว่ามีนักศึกษาฝากอะไรมาถามเกี่ยวกับเรื่องการทำคลิปของผมด้วย
อ๋อพอดีนะครับมีนักศึกษาฝากถามมาว่าถ้าเกิดเราอยากจะทำ
ครับ
title ก่อนเข้าคลิปเนี่ยควรจะต้องทำยังไงบ้างครับอาจารย์บัณฑิตครับ
อ๋อใช่ครับอาจารย์ก็ลืมสอนไปในตอนตรงนู้นเนาะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีวิธีการที่จะทำไตเติลก่อนเข้าคลิปเนี่ยยังไงนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เอาละครับคราวนี้นะครับเราก็จะมาดูแอปนะครับที่ใช้ในการทำ Intro นะครับ Intro หรือว่า Title Video กันนะครับนะก็ง่ายๆครับเราเข้าไปที่ Play Store นะครับ แล้วเราก็กดเข้าไปที่นะครับ Intro Maker นะครับ อ่ามันจะขึ้นมาแล้วนะครับ Intro Maker นะครับก็คือแอปตัวนี้นั่นเองนะครับตัวที่อาจารย์วงตัวนี้นะครับนี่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 ตัวนี้นะครับ อ่า จากนั้นเราก็กด ไปที่เขาเลยครับเรากดติดตั้งเลยนะครับ อ่านะครับ แล้วก็อันนี้คืออาจารย์กดติดตั้งเสร็จแล้วนะ ทุกคนก็กดติดตั้งไปแล้วกันนะครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วเราก็กดเปิดนะครับ เปิดมานะครับ หน้าจอก็จะขึ้นมานะครับ นี่คือ เอ่อตัวแอปของมันนะครับ คราวนี้เนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นะว่าเราจะเลือกอันไหนเราต้องการแบบไหนนะครับ เราลองดูอันนี้ดูนะครับ แนะนำนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเอ่อถ้าเป็นของที่เราสามารถโหลดได้ของฟรีที่ไม่เสียตังค์เนี่ยมันจะมีเครื่องหมายลูกศรตรงนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็นเครื่องหมายกุญแจเนี่ยคือโหลดไม่ได้นะครับ เราก็ดูอันนี้ได้อยู่นะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราลองทำอันนี้ดูแล้วกันนะครับ ดูแล้วไม่น่าจะยากนะครับ Intro Maker ของเรา นะครับ เราโหลดมาแล้วปั๊บ เห็นไหมครับ เขาก็จะขึ้นมา เราลองกดดู ลองกดดูนะครับ วิดีโอ ก็จะเล่นมาแล้วก็ตัวอักษรก็จะขึ้นมาอย่างนี้ นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาทำปรับแต่งให้เป็นของเรานะครับ ก็เปลี่ยนตัวหนังสือนะครับ อ่า นี่นะครับ เปลี่ยนตัวหนังสือตัวนี้ นะครับ ตรงข้างล่างนี้เราก็เลือกฟอนต์นะครับ ที่ขยับเราก็อยากจะได้ฟอนต์แบบไหน แต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทย นะครับ มันก็ อย่างมันก็มีแค่ไม่กี่อันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็ไปโหลดเพิ่มแล้วกันนะครับ อ่า เราก็เข้ามาแก้ไขกดเข้าไปนะครับ น้ำยาล้างจานแค่ละ นะครับ อ่า โครงงานน้ำยาล้างจาน อ่า สมมติว่าเป็นอันนี้นะครับ เราก็กดถูกไป เห็นไหม มันก็จะขึ้นมานี่ครับ ก็ปรับแต่งให้มันนิดนึง ให้มันดูดีนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดถูก นะครับ คราวนี้เราลองมาเล่นดู นะครับ ก็กด play อ่า นะครับ ปั๊บ เห็นไหมครับ โครงงานน้ำยาล้างจาน เสร็จแล้ว นะครับ แค่นี้เองนะครับ อันนี้คืออาจารย์ทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะ เราอาจจะไปนั่งเลือกนะครับ ทำเพจต่างๆนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดถูก นะครับ มันก็จะทำการ export วิดีโอนะครับ ก็คือการนำ การแปลงให้เป็นไฟล์วิดีโอออกมา เราก็มาหา มาเลือกนะครับว่า ไฟล์วิดีโอเราอยู่ตรงไหนที่เราสร้างมาเมื่อกี้นะครับ อ่า เห็นโฟลเดอร์ Intro Maker พอดีเลยนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ อ่า ที่เป็นสีส้มเมื่อกี้นี้ใช่ไหมนะครับ ลองกดดูนะครับ ลองเล่นดู อ่า เห็นไหมครับว่ามันก็จะเข้ามาอยู่ในไฟล์ วิดีโอของเราแล้วนะครับ ตัวนี้เราก็ น้ำยาล้างจานเราก็ใส่ ตัวงานที่เราเสร็จไปนะครับ อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ก็ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วในการทำ title วิดีโอนะครับ
อ่าครับแล้วยังมีอีกหนึ่งคำถามนะครับที่นักศึกษาฝากถามมาครับถ้าตอนจบเนี่ยครับผมใส่ชื่อผู้ร่วมงานแบบในหนังเนี่ยมีขั้นตอนในการทำยังไงบ้างครับอาจารย์บัณฑิตครับ ครับและสุดท้ายครับมีอีกหนึ่งคำถามครับที่เขาฝากกับฝาก
มีอีกแล้วครับเนี่ย
ฝากฝากผมมาเลยนะครับอีกคำถามนะครับ
โอ้โห ครับ
คือไม่อยากให้มีลายน้ำตอนที่เซฟออกมาเป็นเป็นวิดีโอเนี่ยครับเราควรจะทำยังไงครับผม
อ๋อไอ้ตรงแอป KineMaster เนี่ยพอเวลาเราเซฟแล้วเนี่ยมันจะเป็นลายน้ำของเขานะครับเพราะว่าเราใช้ฟรีอยู่ครับเราไม่ได้เสียตังค์นะครับ
ครับผม อ๋อ ครับผมครับผม
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าง่ายๆเลยนะครับเราไม่อยากให้มีลายน้ำตรงมุมบนด้านขวาเนี่ยก็เสียตังค์ครับ
อ๋อโอเคโอเคครับผมครับ
ง่ายๆ นะครับโอเคก็คือเสียตังค์ฉะนั้นวันนี้นะครับนักศึกษาก็คงจะได้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการสมัคร Gmail แล้วก็การทำคลิปแล้วเนาะอาจารย์เดชานะครับก็หวังว่า
ครับผม
นักศึกษานะครับจะสามารถนำมันไปใช้ประโยชน์ในการตัดต่อคลิปโครงงานนะครับ ที่จะต้องส่งประกวดเร็วๆนี้นะครับอาจารย์เดชามีอะไรฝากถึงนักเรียนไหมครับนักศึกษาไหม
ก็ฝากถึงแขวงผมแล้วกันนะครับ ให้ทุกคนพยายามทำให้เต็มที่นะครับ ซึ่งในรอบนี้มีการประกวดคลิปในการทำโครงงานด้วยนะครับผมฝากนักศึกษาทุกคนด้วยครับผม
อืม ครับผมยังไงก็เดี๋ยวเราเจอกันในโครงการต่อไปนะครับ สวัสดีครับนักศึกษาทุกคน
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ